สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาหาของกินกันนะครับ ที่วัดศาลเจ้าหรือวัดมะขาม
yes
วัดมะขามกับวัดศาลเจ้าอยู่ติดกันเลยนะครับ
ครับ
อยู่ติดกันเลย
ฮะ
มาเวลาประมาณเที่ยงเที่ยงเนี่ยรถจะค่อนข้างเยอะหน่อยหาที่จอดลำบากหน่อยนะครับแต่ก็มีที่จอดไม่ยากเกินควรนะครับ
ฮะ ฮะ ครับผม
แล้ววันนี้เป็นวันที่ 16ด้วยผมมองว่ามันก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ
ใช่โอ้คนบางนะถ้าเทียบกับสมัยก่อนเนาะ
ก็ถือว่าการตอนขับรถเข้ามาเนี่ยก็คนบางอยู่ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในวัดเนี่ยมีอะไรทานบ้าง
ครับ
วันนี้เราตั้งใจมากราบไหว้ศาลวัดศาลเจ้านะครับ ตรงที่อยู่ริมน้ำนะเราก็จะเข้าไปสักการะบูชา
ครับ ครับ
แล้วก็ไปดูตลาดตรงหน้าวัดตรงหน้าศาลหน่อย
ครับ เราไปหาของกินกันตรงนั้น
ไปหาของกินกันว่ามีอะไรทานบ้างนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน
ได้เลยครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดมะขาม ซ้ายมือก็จะเป็นที่ให้กราบไหว้บูชานะครับ
นี่ครับมีท่านพระพรมน้ำมนต์
เดี๋ยววันนี้เราไปดูของกินกันตอนนี้เราอยู่ตรงวัดมะขาม
ครับ
เดินมาด้านนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบร้านค้าเยอะแยะมากมายเยอะมาก
ครับ วันนี้ก็สบายๆอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ
นี่ไง ใช่ สยามหิว สยามหิวเนี่ย
สยามหิวแล้วตอนนี้คนเยอะมาก
ว้าว อร่อยยั่วๆก็มา อร่อยยั่วๆก็มา ลุงเด่นก๋วยเตี๋ยวหมู
ผมมีร้านนึงเดี๋ยวจะพาพี่ไปกิน
กินอะไร
กุ้ง
เออ กุ้ง
แพกุ้งอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อยากกิน กุ้งแพ
แพกุ้งว้าว
กุ้งเป็นแพ แพกุ้งไปกินได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวจะกินกุ้ง
กุ้งไปกิน
กุ้งเป็นคนหรือกุ้งเป็นของ
กุ้งเป็นสัตว์ในชีวิตที่ใต้น้ำไปกินในน้ำ นี่อันนี้ก็เป็นของไว้บูชามีของเซียน
นี่ก็จะเป็น ของแบบของบูชา ครับ เป็นแปะ
แปะครับ
ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะ
อันนี้ก็จะเป็นศาลาเป็นอะไรนะ
เราไปไหว้ก่อนไหมหรือยังไง
แปะมา
อ๋อนี่เป็นศาลาของเซนแปะเข้าไปไหมเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวเราไปดูกุ้งแพก่อนเพราะว่าไอ้กุ้งแพเนี่ยคนแม่งต่อแถวเยอะมาก
เหรอ
จริง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเนี่ยเกือบเที่ยงแล้วเกือบเที่ยงแล้ว เดี๋ยวไปดูของกินก่อน จะไปดูกุ้งแพ
ครับแพกุ้ง
ตกลงแพกุ้งหรือกุ้งแพ อ่ะผมว่ากุ้งแพ
อะไรจะไปถามพี่เขา
ไม่ดูหน้าร้านก็พอแล้ว กุ้งแพ
แปลว่าคุณมั่นใจคุณมาแน่เลยทรงเนี้ย
ไม่ใช่ไม่
คุณเคยมาแน่เลย
โอ้นี่ขวามือตลาด
นี่ครับเขาเรียกว่าตลาดอะไรนะพี่ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้า
นี่ไงห้ามไล่อะไรนะอ๋อไม่ใช่ห้ามเรียอะไรไม่เกี่ยว
นี่ ห้ามเลี้ยวไหลตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้า
นี่ขนมเจ้าปัญหาเห็นในถาดกลางไหมผมเรียกขนมไข่เต่าเรียกขนมอะไร
ทำไม ก็ไข่เต่าไง
บางคนแม่งเรียกไข่นกกระทาคนเรียกอะไรไข่เต่า
ไข่เต่า
ผมว่าไข่เต่าผมทะเลาะกับเพื่อนเรื่องนี้แหละมันบอกไข่นกกระทาไม่คุยแม่ง3 เดือนเลย
จริงเหรอไปถามพี่เขาไหมล่ะ
ถามลุงเดือนะครับลุงอันนี้ขายไงครับเนี่ย20 บาทครับ20 บาทอันนี้ขนมอะไรครับเนี่ย ไข่นกกระทาครับ
เห็นปะ
นั่นไง
ผมเรียกไข่เต่า
ไข่เต่าก็ได้ครับ
เห็นนะป้ากลับ
ไม่เอาให้ถุงนึงครับโอ้ไม่ใจสั่นไม่อยากซื้อเลย
นึก
ไข่นกกระทามือสั่นเท่าไหร่นะฮะ20 บาทครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ นึกว่าแบบผมเรียกไข่เต่าแล้วเราก็เดินกลับไงเราก็ไม่ซื้อ
นี่แหละทะเลาะกับเพื่อนพอนี้แล้วพ่อค้าแม่ก็พูดอย่างนี้เลยไข่นกกระทา
เอ้าทำไมเขาเรียกไข่นกกระทาวะ
ไข่นกกระทามันต้องทรงแบบไม่กลมเปล่าวะใช่ไหม
อืม
เนี่ยไข่เต่าเห็นมั้ย มันกลมเฮ้ย
แล้วตรงนี้อร่อย
นี่ขนมอะไรคุณก้องเห็นไหมสีเขียว
ถั่วฟักทอง
ขนมกล่อง
อืม
ช่องวัดเจดวัดเจดตกลงเราอยู่วัดไหนกันแน่วะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเราช่องวัดอะไรนะวัดศาลเจ้า
จริงๆต้องวัดศาลเจ้าเลยเราช่องวัดเจดไม่ได้เหรอ
แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นเนาะใช่ไหมพี่เคยกินไปกินไหม
ไม่เคย
อร่อยอร่อย
ไม่เคยกินเลย
สวัสดีครับ
ไม่เคยกินเลย
ไหนอะไม่มาแล้วมั้งกุ้งทอดอะ
หมด
อดแล้วกู
ไปดูวนดู
เดี๋ยวดู
นู่นไงนั่นไง
ใช่ปะนี่แหละ
ไหนอะผมยังไม่เห็นเจอกุ้งเป็นแพเลยอะ
แล้วมันจะเป็นแพ้เดี๋ยวต่อแถวเราคุยพี่เขา อันนี้เหมือนแบบรำลึกความหลัง
ที่มาเที่ยวกับ
โอ้ยเปล่า
ยุคแรกนะ
หลายคน
เรากำลังจะซื้อกุ้งแพ
ครับ
นะครับหรือแพกุ้ง
แพกุ้งทอด
แต่ทีนี้มันไม่เป็นแพแล้วดิเมื่อก่อนมันจะเป็นแพใหญ่ชุดเท่าไหร่
ปกติพี่มาวัดศาลเจ้าพี่กินอะไรบ้าง
มาส่วนใหญ่ก็กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวสองอย่าง
อันนั้นบอกเมื่อกี้ไม่เคยกิน โทษนะครับมีไอ้เป็นแพกุ้งเป็นแพป่ะครับ อ๋อไม่ขายเป็นแพ
เอาเลยขายไงครับ
ขายไงครับขายไง
เอา
เอากล่องหนึ่งครับกุ้งทอดกล่องหนึ่งครับ
ขายเป็นตัวไม่ได้ขายเป็นแพ แหก
แล้วผม
ตัวใหญ่มาก
กินแต่ว่าผมไม่ใช่ชอบกุ้งมากกว่า
เห็นไหม ตัวใหญ่นะ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นอยู่
กินปูเหมือนจะเวียนเวียนหัวหน่อยไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่าเลยครับ ครับ
อร่อย
อร่อยบอกร้านนี้แต่ก่อนเนี่ยคนต่อแถวแบบ20-30 คนเลยนะ
ยังไม่ถึงเวลานี้ก็ต่อแล้วนี่เห็นปะล่ะดูเลยดูคนเยอะคนเยอะ
ใช่ จริงๆต่อแถวยาวแบบเฟื้อยเลย ก็ผมมาผมจะมากินอันนี้แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินไอ้เนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะกุ้ยช่าย
ครับ
แล้วก็ขนมฟักทองแค่นั้นแหละใช่ไหม
เยอะเหมือนกันนะ
ก็มาหลายๆวัน
ดูเหมือนเราหิวอะ
<laughs> เหมือนเราหิวเราหิวเราหิว
ป้าไปดูไหนต่อ
พาเพลินไปไหว้แล้ว
ขอบคุณนะครับคุณป้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เจอกันครับ
จริงๆตั้งแต่เช้ามาผมยังกินไม่หยุดเลยนะตอนนี้อย่างที่คุณเห็นนะ
มันไม่มีแคลอรี่ไม่ใช่เหรอมันแบบมันลดความอ้วนไง
กินแต่ผัก <laughs> อะไรกันไปแล้วคนมันก็บางไปเยอะนะ
บาร์แต่ก่อนแน่นเปี้ยเลยนะเนี่ยแต่ละก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ก็ยังแบบดูดิ
โอ้
พี่อยากนั่งไหมระเบิดระเบิด เอาวะ
<laughs> ตีน <laughs> จริงๆนะ
ระเบิดระเบิดพี่ระเบิดอย่างเงี้ย
ตีนเลยนะคือต้องวิ่งเลยนะ โอ้นี่ขนมอะไรขนมเบื้องน่ากินมาก
ผมติดโควิดครับ
ตีนเหมือนกันนะ
เออเหรอ
ของน่ากินเยอะมากนะ
ใช่
ก็วัดศาลเจ้ากับวัดมะขามก็อยู่ใกล้กันติดกันเลย
อยู่ติดกันดีกว่าใช่ อันนี้ก็เป็นชุดไหว้ขอพรบ้านเราเดินเข้าไปไหว้เลยดีกว่าศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้า
ต้องถอดรองเท้า
ต้องถอดรองเท้า
ถอดรองเท้ามา
ครับผมขออนุญาตนะครับ ครับ ป่ะถ้ามาไหว้นี่เราต้องไหว้จุดธูปก่อนใช่ไหมครับ
เอาติดบูชาของไหว้นะครับติดเอาของไหว้ไปถวายก่อนแล้วค่อยมานับธูปจุด
ครับ ครับ อ๋อ
ไหว้เสร็จขอเสร็จก็ลากลับไปทาน
ครับ
ของไหว้ไปแนะนำตัวเราก่อนว่าเรามาถึงแล้วเราชื่ออะไรมาทำอะไร
ไป
อืมครับ
มาจบขอไหว้ข้างหน้านี้เลยนะ
นี่ต้องให้พี่เขาแนะนำแล้ว สวัสดีครับพี่เริ่มสมมติถ้าเริ่มต้นเราจะมาไหว้เราต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับเราก็ไหว้เสร็จแล้วนะครับ
ครับผม
ข้างในศาลเจ้าศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้าทีนี้ข้างในเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูป
เซียนแปะครับผม ครับ
หรือถ่ายวิดีโอต้องขออนุญาตก่อนนะครับก็เลยเก็บมาได้บางส่วนนะแล้วทีนี้เราก็ไหว้เสร็จแล้วนี่ครับก็ได้ผลไม้มาไว้ทานเป็นสิริมงคลกับ
ครับผม ท่ง
ธงยัน
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดู ตรงนู้นมีปลา
โอ้น้ำขึ้น
นี่
น้ำขึ้นแบบนี้ต้องรีบตักรีบตัก
เขาให้อาหารปลาเป็นเขตอภัยทานเขาเรียกว่าทำบุญอ่ะทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องทำทานจะได้ครบองค์ประชุมองค์
ครบองค์ แต่ถ้าไม่ครบองค์ประชุมนี้ก็ไม่ผ่านมิติ
ก็ไม่ผ่านเพราะว่าต้องมีเสียงกึ่งหนึ่ง
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
โอ้วันนี้
วันนี้ดูดีดๆคุณนะวันนี้คุณดูแบบอันเลิศอะชอบไปเดี๋ยวเราจะพาไปทองไหมฟักทองไหมเดี๋ยวอันนี้ผมซื้อกลับไปให้ปุ๋ย
ฟักทองคือขนมเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็นอร่อยมากนะโธ่คุณก็รู้คุณแกล้งไม่รู้ไปงั้นแหละ
ผมก็นึกว่าฟักทองเป็นลูก
คุณก็มากินตลอดอะร้านก๋วยเตี๋ยว
บอกว่าฟักทองใครไม่รู้เป็นขนม
อะไรนะ
บอกว่ามาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไร
ไม่มีอะไรผมก็บ่นกับกล้องไปเรื่อยแหละ
ไอ้บ่นผมเลยทำไมผมไม่ได้ยินอ่ะ ไม่ใช่ชอบกินอะไร
ผมชอบกินขนมถ้วย
ร้านนี้ไม่ใช่
เอ้าโถก็ต่อคิวตั้งนานไป ปั่นจริงๆเลย
ร้านนี้แหละร้านนี้แหละ
กล่องเท่าไหร่คุณกล้อง
40 บาท50 บาทครับพี่
อันนี้8 ชิ้นนะกล่องเอา6 ชิ้น6 ชิ้น
ใช่ครับ6 ชิ้นก็อร่อยครับร้านเนี้ยรับประกันเลย
จูเนียร์อะไรปะ
เด็กสมัยนี้เขากินแต่เหล้ากันเขาไม่กินขนมหรอก
อ๋อ
พี่ก็ต้องเข้าใจด้วย
จริงๆอันนี้มันเป็นเบเกอรี่นะแต่เป็นเบเกอรี่ของไทย
ไทยเบเกอรี่อย่างเงี้ย
ไทยเบเกอรี่อันนี้
งั้นชื่อขนมไทยภาษาอังกฤษชื่ออะไรเนี่ยขนมไทย
ก็ ขนมไทยเหรอไทย snack ไทย
เอา
snack โอ้อย่าไปเลยอายเขา
ใช่ปะ เชียวแข็ง
ไปเชอเชลแคงอยู่หอยแครงอายเขาเลย
อันนี้ขายไงจ๊ะ35 3 กล่องร้อยร้านนี้ก็อยู่มาเกือบ20ผมมาตั้ง10 กว่าปีที่แล้วก็ยังมีมั้ย10 ปีใช่ไหมพี่ใช่ไหมร้านนี้เนาะ ใช่ มา
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ มาดิขนมไข่เต่ากินใหม่ดิครับคุณก้อง
ผมว่าคุณหิวนะผมว่าเนี่ย
หิวจะไปหิวได้ไงหรอ
เอา
นี่ขนมไข่เต่าขนมไข่เต่ามีสองสีเห็นไหม
สีนี้คืออะไร
สีนี้คืออันนี้ไม่ได้ตากแดดนานดำ
ไม่อันนี้มันสายพันธุ์แบบอีก
ไม่ใช่ตากคืออะไรที่มันตากแดดนานก็นำปะล่ะ
สายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์แอฟริกา
ถ้าแอฟริกาจริงมันต้องใหญ่ดิ
อะไร
ตามที่เราคุ้นเคยอันนี้มันทำไมมันใหญ่กว่าละเอเชียมันต้อง
นี่ทำมา
ทำเหรอผมว่าฮะ
โอ้โหมันเปลืองเมมมาปะ
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนี้เว้ย
โอ้โห กับลงคอกับลงคอ
อันนี้คือศาลเจ้าเก่า อันนี้คือศาลเจ้าใหม่ ใช่ไหม อะไรประมาณนั้นเนาะ
อุ้ย เฮ้ยจูเนียร์เอาน้ำแดงวะพี่ลืมเลยวันนี้พี่ไม่ได้เส้นน้ำแดงเลย
เออ
เยี่ยมรู้แล้วรู้ทรงมาแล้วเราต้องซื้อน้ำแดงมาไว้
นั่นแหละครับก็วันนี้ก็นะมาไหว้เรียบร้อยหาของกินเรียบร้อย
ก็ ตอนเที่ยงนะถ้าใครอยู่แถวๆใกล้ๆโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสอะหรือว่าอยู่ละแวกเนี้ยอยากจะหาของกินผมว่ามาเนี่ยวัดศาลเจ้ามีของกินเยอะมีทั้งขนมไข่เต่า
ใช่ ใช่ ของอร่อยเยอะที่
กุ้ยช่ายนะที่พี่ก้องแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยโหมีหลากหลายมีตังก็กินเถอะ
ใช่ ใช่กินไปมันก็เหมือนมาไหว้ทำบุญกินข้าวทีเดียว
นี่หวยออกศาลเจ้าคนน้อยแต่ซ้ายมือร้านขายหวยคนเยอะ
ตุ้ม ใช่ครับ ก็นั่นแหละมันเป็นวิถีชีวิตอะไรนะที่
ระวังระวังน้ำเต้านะฮะปูปลาอยู่ข้างๆ ไปเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับแล้วตอนนี้เราก็มีของติดไม้ติดมือนะครับอันนี้เป็นผลไม้
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกินในรถดูว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อยบ้างเพราะเรากินหน้าร้านไม่ได้เดี๋ยวเขาด่า
ใช่
เอาใส่หัว
อันนี้นะครับพี่จูเนียร์เขาบอกว่าเขามาดูดวงตรงนี้นะฮะ
ใช่แม่นมากใช่ไหมครับ
แม่นมากลาเต้50ครับผม
คนละที่คนละที่
ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นแล้วครับกับภารกิจวัดศาลเจ้าและวัดมะขามนะครับ
ครับผม
ก็เมนหลักๆวันนี้เราไปไหว้ศาลเจ้าวัดศาลเจ้า
ครับ แล้วก็ไปซื้อของกิน
แล้วก็ไปซื้อของกินนะครับตอนนี้ก็ของกินก็อยู่ในมือนะครับของกินของกินของกินนี่ครับก็จะมีขนมถ้วยขนมมันแล้วก็ขนมฟักทองนะครับอันนี้ก็อยู่ราคาที่3กล่องร้อย
มีอะไรบ้างครับพี่เซ้งมีอะไรบ้างครับ ถูกเนอะแล้วราคาก็อย่างนี้นะตั้งแต่นู่นแล้ว
ก็ถูก ราคาอย่างนี้ราคาอย่างนี้
แต่ว่าแต่ก่อนมัน10 ชิ้น
ก็ แหมมันก็ตามไปนี่โถ
แซวแซวแซวแต่
แล้วก็นี่ครับขนมอะไรเพื่อนๆว่าขนมอะไรเนี่ยขนมอะไร
ตามราคาไข่เต่า
ขนมไข่เต่าเมื่อกี้คนขายบอกไข่นกกระทาถ้าไม่ซื้อ
ใช่ปะ อืม
คนขายก็เลยบอกว่าเอ้ยไข่เต่าก็ได้เหมือนกันเหมือนกันก็เลยซื้อถ้าไม่ยอมอ่อนข้อให้เรานะ
ใช่ใช่ใช่ เราไม่ซื้อหรอก
ไม่ได้กินนะขนมไข่เต่าครับผมแล้วก็อันนี้ครับกุ้งขายเป็นกล่องนะครับแต่ไม่ได้ขายเป็นแพกุ้งทอดนะครับ
ใช่ แพกุ้งทอด
เจ้านี้ก็แม่ค้าบอกเป็น20 ปีแล้วนะ
โอ้ผมใช่เกือบ20โอ้เกินอ่ะผมว่าเพราะเกินอ่ะเกินอ่ะ
ครับแล้วก็ซื้อมาประมาณนี้จริงๆมีกุ้ยช่ายที่อยากจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อนะ
ครับ เพราะมันรู้สึกกินไม่หมดแล้วแหละ
รู้สึกกลัวจะกินไม่หมดกลัวทานไม่หมดนี่ดูกุ้งทอดตัวใหญ่ป่ะ
ใช่เรา ไม่ ครับผม
ตัวใหญ่พี่ก้อง1 ชิ้น
โอ้รอกินตั้งนานแล้ว
หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นของพี่ก้องโอ้น่ารัก คิมิโนโตะ <laughs> จูเนียร์กินเลยปะพูดเยอะพูดเยอะเราอะ
เล่นเล่นผู้หญิงไม่ได้กันเล่นกันเองเลยพวกเรา
เนี่ย เดี๋ยวป้อนให้จูเนียร์โอเค
กรอบมากกรอบมาก
กินดีนะผมว่ากินดีอยู่กินดีอยู่แล้วก็พอเรากินของคาวเสร็จใช่ไหมเขาเรียกว่ากินผลไม้ล้างปากคุณก้อง
อืม
<laughs> วัดศาลเจ้านะครับนำกลับมาทานเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
สิริมงคลครับเราก็ได้ธงมาด้วยแล้วก็จะใส่รถไว้
ใช่แล้วธงเราก็ใส่รถไว้ครับก็มีประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ครับก็อิ่มบุญกันไปอิ่มบุญอิ่มใจ
อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องนะมาที่เดียวมีครบทุกสิ่งอย่าง
ครับ ใช่ครับ อิ่มทั้งตา
ตาก็อิ่ม
<laughs> แนะนำแล้วใกล้
แนะนำครับใกล้ๆวัดมะขามหรือวัดศาลเจ้านะครับพอยจุดมาเลยปทุมข้างโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสเข้ามา ใกล้ๆใครอยู่แถวนี้ก็มานะครับหรือว่าน้องๆที่เรียนมหาลัยใกล้ๆละแวกนี้นะครับธรรมศาสตร์นะครับม.กรุงเทพม.รังสิตนะครับม.เชียงใหม่ใช่ไหมม.ขอนแก่น
ๆอืม ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่
ก็ขับมา
อืมมอสุราษฎร์มาอะไรก็มานะ จะมาก็บอกเลยด้วย
จะได้มาเที่ยวด้วย
จะได้มา
สำหรับวันนี้เราก็เบาๆครับมาหาของกินมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ ใช่
ก็ฝากติดตามด้วยครับพวกเราสยามรอคอย
ครับผม
นะครับช่อง Facebook นะครับ TikTok Facebook TikTok Facebook TikTok Facebook TikTok
Facebook TikTok YouTube ด้วย YouTube
YouTube ด้วยโอ้โหมีหลายหลายแพลตฟอร์มเลยเนี่ย
เออ เยอะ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 
เกือบ 10แพลตฟอร์มที่พูดมาเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดทุกสิ่งอย่างที่เป็นการติดตามนะครับ
ครับผม
เราก็จะพยายามพาไปดู
ใช่
สิ่งที่เราก็เรียกว่าไลฟ์สไตล์เดี๋ยวพาไปดู
ที่เราอยากจะไป
ไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะไปมาแชร์กันนะครับว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างเผื่อเพื่อนๆไม่มีโอกาสมาก็ดูของเราแล้วมีโอกาสมาก็จะได้เป็น
ใช่ ใช่ครับ
guideline ในการเดินทางในการ
ถูกต้องครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากให้เราไปไหนก็บอกครับยกเว้นนรก
ครับ
เพราะเดี๋ยวสุดท้ายเราต้องไปแล้วแหละ
สุดท้ายไปเดี๋ยวจะแชทขึ้นมาบอกครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ
เออโอเค ขอบคุณครับ